เรากำลังบินผ่านดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเรา เราผ่านดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน จากนั้นเราก็เคลื่อนผ่านพื้นที่มืดเหนือขอบโลกของเรา เรามาถึงที่หมายแล้ว มันคือเมฆออร์ต มันเป็นพื้นที่โดยสมมติฐานที่อยู่รอบๆระบบสุริยะที่มีดาวเคราะห์น้อยและก้อนน้ำแข็งจำนวนมาก มันน่าจะเป็นที่ที่เกิดดาวหางที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ และตอนนี้มันกำลังมุ่งหน้าไปยังดวงอาทิตย์ เบอร์นาร์ดิเนลลี่ เบิร์นสตีนถูกค้นพบโดยบังเอิญระหว่างการสำรวจพลังงานมืด กล้องโทรทัศน์ของเราถูกชี้ไปที่พื้นที่ห่างไกล เป้าหมายหลักของพวกเขาคือการเรียนรู้เพิ่มเติมว่าจักรวาลกำลังขยายตัวอย่างไร นักดาราศาสตร์ยังต้องการสร้างแผนที่ที่มีรายละเอียดมากขึ้นของจักรวาลที่สังเกตได้ นักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ภาพกว่า 80,000 ภาพ และพบวัตถุเคลื่อนที่ มันอยู่ใกล้กับดาวเคราะห์บ้านเกิดของเราอย่างน่าตกใจ มันมีขนาดที่น่าประทับใจมาก ซึ่งอยู่ที่ 100 กิโลเมตร นั่นคือความกว้างของทะเลสาบมิชิแกน มันเป็นดาวหางที่มีหางยาวอยู่แล้ว โดยปกติดาวหางจะได้รับหางเมื่อเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ ความร้อนจากดาวฤกษ์ทำให้พื้นผิวดาวหางอุ่นขึ้น และวัสดุที่มีน้ำหนักเบา เช่น น้ำแข็งเริ่มระเหย สิ่งนี้ก่อตัวเป็นเมฆ ไอน้ำและฝุ่นที่ยืดยาวออกจากดาวหาง แต่เบอร์นาร์ดิเนลลี่ เบิร์นสตีนอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เกินกว่าจะร้อนขึ้นได้ นั่นหมายความว่าพื้นผิวของมันมีองค์ประกอบที่แตกต่างกัน มันอาจเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์แข็ง สิ่งนี้จะเพิ่มความสว่างของดาวหาง นั่นเป็นเหตุผลที่มันถูกสังเกตเห็นได้ด้วยกล้องโทรทัศน์บนโลก เราสามารถเปรียบเทียบเบอร์นาร์ดิเนลลี่ เบิร์นสตีนกับอุกกาบาตที่ใหญ่ที่สุดที่เคยตกลงมาบนโลกได้ ประมาณ 66 ล้านปีก่อน โลกของเราถูกอุกกาบาตความกว้างประมาณ 10 กิโลเมตรพุ่งชน ในขณะนั้นคลื่นระเบิดจากการชนกันได้เคลื่อนที่ไปรอบโลกหลายครั้ง คลื่นสึนามิที่เกิดจากแรงกระแทกนั้น สูงกว่าตึกระฟ้าที่ใหญ่ที่สุด และพลังงานจากการระเบิดทำให้เกิดไฟไหม้พื้นที่ขนาดใหญ่ สิ่งมีชีวิตเกือบทั้งหมด รวมทั้งไดโนเสาร์และปลาโบราณก็สูญพันธุ์ อุกกาบาตทำให้เกิดปล่องภูเขาไฟขนาด 3 เท่าของแมนฮัตตัน ซึ่งที่ที่มันตกลงไปนั้นเต็มไปด้วยกำมะถัน สารนี้ระเหยเนื่องจากความร้อนที่ไม่ปกติ และรวมตัวกันเป็นเมฆขนาดใหญ่ สิ่งนี้ทำให้เกิดฝนกรดตกลงมาบนโลกเป็นเวลาหลายสัปดาห์ ดาวหางที่เพิ่งค้นพบของเรามีขนาดใหญ่กว่า 10 เท่า ถ้ามันบินมายังโลก คุณจะเห็นมันด้วยตาเปล่าเป็นเวลานานก่อนเกิดการชน มันดูเหมือนดาวที่เคลื่อนไหวในท้องฟ้ายามค่ำคืน ไม่กี่วันก่อนที่ดาวหางจะมาถึงโลกของเรา คุณจะเห็นมันได้แม้จะเป็นตอนกลางวัน และสามารถแยกแยะหางยาวๆของมันได้เช่นกัน เมื่อดาวหางเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ มันจะสร้างเสียงที่ดังมากจนคุณได้ยินจากอีกฟากหนึ่งของโลก เมื่อถึงจุดนี้ ดาวหางจะเริ่มร้อนขึ้นเนื่องจากเสียดสีกับอากาศ มันจะเริ่มเผาไหม้ เศษซากจำนวนนับไม่ถ้วนจะแตกออกจากตัวอุกกาบาตและตกลงสู่พื้นโลก ทันทีที่เบอร์นาร์ดิเนลลี่ เบิร์นสตีนสัมผัสพื้นผิวของดาวเคราะห์ เราจะเห็นแสงวาบที่สว่างกว่าดวงอาทิตย์ในเสี้ยววินาที พลังงานจำนวนมหาศาลจะถูกเปลี่ยนเป็นความร้อน สิ่งนี้จะสร้างการระเบิดที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์โลกของเรา มันจะฉีกพื้นดินและเหวี่ยงขึ้นไปในอากาศ คลื่นระเบิดจะเผาผลาญทุกอย่างที่อยู่ภายในไม่กี่ร้อยกิโลเมตร แถมยังแผ่ไปในทิศทางที่แตกต่างกัน ทำลายและทำต้นไม้หักอย่างต่อเนื่อง เมื่อถึงจุดหนึ่งมันจะลามไปที่ภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ และทำให้เกิดหิมะถล่มขนาดใหญ่ที่แผ่ไปหลายหมู่บ้าน คลื่นระเบิดจะเคลื่อนที่ไปรอบโลก กระจกแต่ละอาคารบ้านเรือนในทุกทวีปแตกกระจาย คลื่นสึนามิสูงมากจนท่วมเมืองชายฝั่งทั้งหมด แผ่นดินไหวที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์จะทำลายพื้นดินและสร้างรอยแตกลึก หลังจากเกิดการชน ฝุ่นและเถ้าหลายพันล้านตันจะลอยขึ้นไปในอากาศ เมฆดำขนาดมหึมาจะปิดกั้นรังสีของดวงอาทิตย์อย่างสมบูรณ์ โลกจะจมดิ่งสู่ความมืดมิด เศษต่างๆทั้งหมดในอากาศจะเริ่มละลาย พวกมันจะกลายเป็นลาวาเหลว และตกลงสู่พื้นดินทำให้เกิดความเสียหายมากยิ่งขึ้นไปอีก เถ้าและฝุ่นในอากาศจะปกคลุมดวงอาทิตย์เป็นเวลาหลายเดือน ในช่วงเวลานี้อุณหภูมิบนโลกจะลดลงหลายองศา แม้ว่าผู้คนรวมถึงสิ่งมีชีวิตอื่นๆทั้งหมดบนโลกจะซ่อนตัวอยู่ในที่พักและบังเกอร์ลึก แต่ก็ไม่น่าจะรอดจากเหตุการณ์นี้ โชคดีที่เบอร์นาร์ดิเนลลี่เบิร์นสตีนนั้นไม่เข้าใกล้โลก ขณะนี้ดาวหางอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 20 หน่วยดาราศาสตร์ ซึ่งนั่นคือระยะทาง 20 เท่าจากโลกถึงดวงอาทิตย์ นั่นหมายความว่าดาวหางจะข้ามวงโคจรของดาวยูเรนัสในไม่ช้าในปี 2031 มันจะห่างจากดาวของเรา 11 หน่วยดาราศาสตร์ ซึ่งอยู่นอกวงโคจรของดาวเสาร์ นี่คือความเป็นไปได้มากที่สุดที่เบอร์นาร์ดิเนลลี่เบิร์นสตีนจะเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ จากนั้นจะเริ่มบินกลับไปยังขอบของระบบสุริยะ แต่ดาวหางจะกลับมาอีกครั้ง มันจะเคลื่อนที่ออกจากดวงอาทิตย์และช้าลงจนกว่าแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์จะดึงมันกลับ จากนั้นดาวหางจะสร้างวงโคจรอีกวงหนึ่งรอบระบบสุริยะของเรา แต่จะใช้เวลาประมาณ 3 ล้านปี ตอนนี้เรามีอุกกาบาตอื่นๆให้กังวล เช่น 3200 เฟทอน มันข้ามวงโคจรของดาวอังคาร โลก ดาวศุกร์ และดาวพุธ จากนั้นโคจรรอบดวงอาทิตย์แล้วกลับมา รอบการโคจรนี้ใช้เวลาประมาณ 523 วัน จากนั้นก็เริ่มต้นใหม่ อุกกาบาตนี้ถือว่ามีความอันตรายเนื่องจากมันโคจรรอบโลกที่ระยะทาง 7.5 ของโลกกับดวงจันทร์ ในช่วงสุดท้ายที่มันเข้าใกล้โลก ก้อนหินขนาดกว้าง 6 กิโลเมตรนี้ ได้โปรยดาวตกดวงเล็กๆ ลงมาที่โลกของเรา เนื่องจากดาวเคราะห์น้อยมักเคลื่อนที่ผ่านดวงอาทิตย์ พื้นผิวของมันจึงดูเหมือนพื้นบึงโคลนที่แห้ง มันถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ดและรอยแตก เมื่อมันบินผ่านโลก เกล็ดเหล่านี้จะแตกออกและทำให้เกิดฝนดาวตก แต่ดาวเคราะห์น้อยที่ใหญ่ที่สุดซึ่งอาจเป็นอันตรายคือ 1999 JM8 ขนาดประมาณสนามฟุตบอล 77 สนาม มันผ่านโลกด้วยระยะทาง 9 เท่าของดวงจันทร์ การเข้าใกล้โลกมากที่สุดจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหา 137 หากอุกกาบาตดังกล่าวพุ่งชนโลก ทวีปทั้งทวีปอาจถูกกวาดล้างไป ส่วนที่เหลือของโลกจะประสบกับสึนามิขนาดใหญ่ แต่จะรอดจากเหตุการณ์นี้ ตามธรรมชาติแล้ว นักวิทยาศาสตร์กำลังคิดหาวิธีปกป้องโลกจากภัยพิบัติดังกล่าว วิธีแก้ปัญหาแรกก็คือการควบคุมบิ๊กแบง กฎฟิสิกส์ข้อหนึ่งบอกว่า ถ้าคุณใช้แรงในทิศทางเดียว มันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาในทิศทางตรงกันข้าม ดังนั้นหากเราพบดาวเคราะห์น้อยที่กำลังจะชนกับโลก เราจะต้องส่งจรวดไปที่มัน ด้วยวิธีนี้เราจะสร้างการระเบิดที่ควบคุมได้ ซึ่งไม่ใช่ภายในแต่อยู่เหนือพื้นผิวของมัน การระเบิดจะพุ่งขึ้นไปข้างบน และดาวเคราะห์น้อยจะเคลื่อนลงด้านล่าง การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนวิถีโคจรของดาวเคราะห์น้อย แล้วมันก็จะบินผ่านโลก อีกวิธีหนึ่งคือการส่งวัตถุหนัก เช่น ยานอวกาศไปยังวัตถุอวกาศ วัตถุหนักทุกชิ้นมีแรงโน้มถ่วงของตัวเอง ดังนั้นยานอวกาศจะต้องบินใกล้กับดาวเคราะห์น้อย ซึ่งจะดึงดูดยานไปที่พื้นผิวของมัน แต่เครื่องยนต์ของยานอวกาศจะต่อต้าน เรือจะเริ่มดึงดาวเคราะห์น้อยไปในทิศทางตรงกันข้าม สิ่งนี้จะเปลี่ยนวิถีโคจรของดาวเคราะห์น้อย และโลกของเราจะยังคงไม่บุบสลาย เราสามารถชนดาวเคราะห์น้อยด้วยยานอวกาศได้ ตู้ม หรือเราจะสร้างสถานีอวกาศอย่างสถานีอวกาศนานาชาติ มันจะติดตั้งเลนส์ขยายขนาดใหญ่จำนวนหนึ่ง เราจะส่งสถานีเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากขึ้น และเริ่มมองหาดาวเคราะห์น้อยที่อาจเป็นอันตราย จากนั้นเราจะเล็งเลนส์ทั้งหมดเพื่อให้รังสีของดวงอาทิตย์มุ่งไปที่หินยักษ์นั่น ความร้อนจะเริ่มระเหยสสารจากพื้นผิวของดาวเคราะห์น้อย นั่นคือสิ่งที่ฟิสิกส์จะเข้ามามีบทบาทอีกครั้ง สสารจะระเหยขึ้น และดาวเคราะห์น้อยจะเคลื่อนลงด้านล่าง เราสามารถห่อดาวเคราะห์น้อยด้วยฟิล์มสะท้อนแสงได้ เช่นกระดาษฟอยล์ โดยปกติวัตถุในอวกาศจะดูดซับรังสีของดวงอาทิตย์เป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าดาวเคราะห์น้อยถูกปกคลุมด้วยกระดาษฟอยล์ รังสีจะสะท้อนออกจากพื้นผิวของมัน สิ่งนี้จะสร้างแรงผลักที่อ่อนแอ ซึ่งน่าจะเพียงพอสำหรับหลีกเลี่ยงการชนกัน และแน่นอนเราสามารถติดเครื่องยนต์จรวดกับดาวเคราะห์น้อยได้ ด้วยวิธีนี้เราจะไม่เพียงแต่เปลี่ยนวิถีของมันเท่านั้น แต่ยังควบคุมวิถีของมันได้ด้วย แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับขนาดของดาวเคราะห์น้อยและจำนวนเครื่องยนต์ จากนั้นเราก็สามารถใช้หินก้อนใหญ่ก้อนนี้ ชนกับดาวเคราะห์น้อยดวงอื่นที่มีขนาดใหญ่กว่าได้